สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหมุน Rubik Clock ใน เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะครับ ซึ่ง Rubik Clock เนี่ย มันก็คือนาฬิกานะครับ ที่เราจะต้องทำมันให้ได้ สิบสอง นาฬิกาทั้งหมดทั้งหน้าและหลังนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าหน้าหลังไม่ได้เหมือนกันนะครับ สังเกตเข็มตัวนี้ กับอีกด้านหนึ่งครับ มันอยู่คนละตำแหน่งกัน ดังนั้นเวลาเราหมุนเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแก้หน้าเดียวเสร็จนะครับ เราจะต้องแก้ทั้งสองหน้าไปพร้อมๆกัน โอเค เดี๋ยวเรามาแก้ Rubik Clock ใน เอ เอส เอ็ม อาร์ กันเลยครับ